แม็กยางใหม่เท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมเจ้าของเก่าอัปเกรดไฟหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้านซ้ายด้านขวาเป็นประตูไฟฟ้าอยู่ด้านหลังตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับเบาะสามแถวอุปกรณ์ครบเป็นเบาะหนังของทางเขาเลยนะครับผมอันนี้เป็นเบาะหนังของ Hyundai เลยภายในกว้างนะครับผมนะเด็กน้อยยืนได้นะครับแล้วก็จะได้จอนะครับทั้งหน้าและหลังเลยนี่จอดูการ์ตูนได้ด้วยตัวนี้ได้กล้องรอบคันแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะ Hyundai H วัน เข้าใหม่ปี สิบเจ็ด ตัว Deluxe ครับคุณผู้ชมไมล์แสนโลรถมือเดียวป้ายแดงคันนี้คุณจะได้แม็กยางใหม่เท่ๆแบบนี้เลยนะครับผมคันนี้เป็นตัว Deluxe แท้ปี สิบเจ็ด แท้นะครับผมนะตัว Deluxe จะได้อะไรบ้างหนึ่งนะครับตัวนี้ก็จะได้กล้องรอบคันนะครับผมนะจอหน้าจอหลังแล้วก็ประตูเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าคู่หลังนะครับผมนะพวงมาลัย multifunction เป็นพวงมาลัยหนังนะครับผมนะจะไม่เหมือนกับตัว Elite ตัวนี้ออปชั่นค่อนข้างครบครันเลยสีดำเดิมครับนะฮะสภาพผิวพรรณเงาวับเจ้าของเก่าดูแลดีมากกระจังหน้าโครเมียมยังเงาอยู่เลยฝากระโปรงฝากระโปรงหินดงหินดีดแทบจะไม่มีเลยนะครับผมนะกระจกหน้าไม่มีการแตกร้าวใดๆนี่ข้อดีของคันนี้อีกอย่างหนึ่งคือเจ้าของเก่าอัปเกรดไฟหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาตากล้องเข้ามาดูใกล้ๆหน่อยคือข้อเสีย Hyundai นะครับเป็นจุดด้อยแล้วกันนะครับไฟหน้าเนี่ยที่เป็นสีเหลืองเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นสว่างชัดเจนเขาเปลี่ยนเป็นโปรเจคเตอร์ให้เป็นลำแสงที่เห็นชัดเจนในการเดินทางไกลแต่ข้อดีคือเรารู้ไหมเป็นรถที่สูงเวลาเรานั่งขับบนท้องถนนเนี่ยตัวเบาะก็จะค่อนข้างสูงกว่ารถทั่วไปด้วยฉะนั้นเหมือนเราขับรถทัวร์เราจะสามารถเห็นทัศนวิสัยด้านหน้าได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะมีไฟตัดหมอก แอล อี ดี มีมาให้นะครับผมสวยงามมากคันนี้อ่าต่อมาครับมาต่อกันที่ด้านข้างคันนี้เราจะเห็นเฮ้ยโหทำไมแม็กมันโดนตาล้อมันโดนใจเหลือเกินนะครับเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับผมนะหนึ่งชุดหล่อๆกันไปตัวบอดี้รถเป็นตัวสีดำนะครับผมนะด้านซ้ายด้านขวาเป็นประตูไฟฟ้าอยู่ด้านหลังตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับอ่ะเปิดมาสักหน่อยหนึ่งเป็นแบบไฟฟ้านะครับอ่าสไลด์กันไปเผื่อลูกค้าท่านใดมีแบบครอบครัวเยอะเอ้ยไม่ใช่มีครอบครัวเยอะ บุคคลในครอบครัวเยอะ ช็อกเลยนะ มีครอบครัวเยอะขนลุกเลยทีเดียวเชียวนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเป็นไฟฟ้าตรงนี้นะครับผมนี่สามารถสั่งการได้ที่ controller ได้เลยสามารถที่จะนั่งนะครับผมไปทะลงทะเลไปเที่ยวกันได้ไกลเลยนะครับด้านหลังก็จะมีแอร์หลังมาให้เบาะสามแถวอุปกรณ์ครบเป็นเบาะหนังของทางเขาเลยนะครับผมอันนี้เป็นเบาะหนังของ Hyundai เลยภายในกว้างนะครับผมนะเด็กน้อยยืนได้นะครับแล้วก็จะได้จอนะครับทั้งหน้าและหลังเลยนี่จอดูการ์ตูนได้ด้วยนะครับผมนะอ่ะมาที่ด้านท้ายกันสักนิดนึงนะครับผมก็จะมีไฟท้ายดวงใหญ่มาให้นะครับผมไฟสองป้ายโลโก้ Hyundai แล้วก็จะเป็นสัญลักษณ์ Deluxe ตรงนี้ตัวนี้ในกล้องรอบคันแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมนะเปิดฝาท้ายมาว้าบ เราก็จะไม่มีที่วางของนะครับฉะนั้นถ้าลูกค้าไปกันแค่เจ็ดคนเราถอดเบาะแถวหนึ่งก็จะมีที่เพิ่มเก็บสัมภาระมากยิ่งขึ้นนะครับหรือว่าโอเค เราพับตรงนี้ขึ้น แล้วเราเลื่อนไปด้านหน้า นี่ล็อกปุ๊บสามารถใส่คงใส่ของได้เลยเช่นเดียวกันนะครับและแต่ลูกค้าชอบเลยหรือว่าบางคนเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็น วี พี เจ็ดที่นั่งเอาเบาะเดิมไปทำเบาะ วี พี ขึ้นมาใหม่หรือว่าจะมาซื้อแกนสตาร์เล็กของเราก็ได้เช่นเดียวกันมีให้เลือกทุกรุ่นทุกคันเลย Hyundai ไว้ใจแก้วนงนะครับผมตอนนี้มีมา เจ็ดแปด คันก่อนหน้านี้มีเท่าไหร่มาสามเนาะแล้วก็ขายหมดแล้วล็อตนั้นแล้วก็มีล็อตใหม่มา เจ็ดแปด คันเป็นรถบ้านมือเดียวนะสามารถดูในเล่มได้นะครับผมนะเป็นรถบ้านมือเดียวไม่ใช่รถบริษัทไม่ได้ไม่ใช่รถเช่าไม่ใช่รถสนามบินนะครับผมฉะนั้นสบายใจหายห่วงได้เลยอ่ะ ด้านใน ให้ดูกันสักนิดหนึ่งฝั่งนี้นะครับผมแอร์แบ็คคู่ครับภายในก็จะเป็นสีครีมตัดกับสีเทานะครับผมสภาพเบาะดูให้ดูสภาพเบาะสักเล็กน้อยอ่า สวยงามมากครับไม่มีการเก็บงงเก็บงานมีแต่สปานะครับผมนะขัดเคลือบนะครับผมนะตัวเบาะให้นะครับผมนะไม่มีการเย็บใหม่หรือว่าเก็บรายละเอียดใดๆมายังไงมาอย่างนั้นนะครับมายังไงมาอย่างนั้นเลยสำหรับ Hyundai H1 คันนี้แล้วก็ด้วย Hyundai H1 นะครับผมเป็นรถที่เป็นเครื่องดีเซลเนาะนะครับผมก็จะดูแลง่ายนะครับผมอัตราเร่งดีคันนี้ไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับนี่ด้านบนก็จะมีที่ใส่แว่นมาให้นะครับผมนะนี่มีที่ใส่แว่นมาให้ที่บังแดดใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผมนะไฟส่องสว่างมีให้ทั้งซ้ายและขวานะครับผมนะนี่ สวยงามมากแล้วต่อมาลูกค้านะครับอัปเกรดจากจอเดิมโรงงานเป็นจอ Android มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแอร์ดิจิตอลหัวเกียร์ไม่มีทะลงถลอกใดๆนะครับผมนะสวยงามมากคันนี้กุญแจมีมาให้ครบสองดอกเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปฟึบนั่งให้คุณลูกค้าได้ดูกันเห็นไหมสรีระของเรานะครับผมนะเวลาเรานั่งเนี่ยทัศนวิสัยหรือในการมองเห็นไปที่ด้านหน้าเนี่ยเราจะอยู่สูงกว่ารถเก๋งทั่วไปนะครับผมฉะนั้นเราจะเห็นเหตุการณ์ก่อนด้านหน้าได้อย่างชัดเจนซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีในการเดินทางไกลนะครับไม่เหนื่อยนะครับผมขับไปเรื่อยๆแล้วก็สรีระการนั่งของผมได้เห็นไหม เหมือนนั่งที่โต๊ะกินข้าวที่บ้านเลยตัวบานั่งสบายนะครับผมนะพวงมาลัยไม่หนักนะครับผมแล้วก็หน้าเนี่ยของเขาหน้ามันจะสั้นเนาะเวลาเราเลี้ยวยูเทิร์นอะไรเงี้ยสบายมากนะครับก็จะมีม่านมาให้ครบเซตเลยทั้งชุดนะครับไปแล้วก็เราไปดูด้านหน้ากันสักเล็กน้อยนะครับผมนะดูห้องคงห้องเครื่องให้กับคุณลูกค้าหน่อย เราชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมนะรถโดนรถชนมาเราไม่ซื้อนะครับแต่ว่าเก็บสีเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับผมทีนี้เราก็ต้องมาดูกันอย่างดีๆรถเรานะครับสามารถที่จะลงตรวจรถได้ทุกคันนะครับผมให้ช่างมาตรวจรถได้อย่างนี้โอเคอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามีการ ถอดฝากระโปรงมาถอดถอดฝากระโปรงทำไมนะครับรถคันนี้มีการถอดฝากระโปรงทำไม ทำการเก็บสีด้านหน้านะครับผมรถตู้ Hyundai เนี่ยเป็นรถที่ ฝากระโปรงมันลาดแบบนี้เนาะเวลาแมลงหินดงหินดีดเราเดินทางไกลเนี่ยเขาก็จะเป็น จุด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 อันนี้ลูกค้ามีประกันชั้นหนึ่ง ก็เก็บสีนะครับผมเล็กน้อยแต่ว่าเวลาลูกค้ามาดูมาดูคานมาดูมะน้ำแก้มซ้ายแก้มขวาอ่าเนี่ยน็อตพวกนี้ต้องห้ามถอดแค่นั้นเองครับคุณลูกค้าสบายสบายมากฉะนั้นรถคันนี้นะครับผมนะมือเดียวป้ายแดงไมล์แสนโล Hyundai H1 ตัว Deluxe นะครับผมเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลรถตู้ครอบครัวที่ ขายดีมากๆเลยในเต็นท์เรานะครับผมนะก็ใครกำลังสนใจอยู่ติดต่อสอบถามมาได้ ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม สอง ห้า เจ็ด ห้า สาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมเอารถเก่ามาตี turn เป็นรถใหม่หรือว่าลูกค้าจะขายเฉยๆจะซื้อเฉยๆเราก็ยินดีรับซื้อนะครับผมนะอ่ารถคันนี้ค่าตัวเขาอยู่ที่นี่เลยครับ สวยๆครับท่านผู้ชมใครกำลังมองหาอยู่ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสวัสดีครับ